บิ๊กแจ๊ะแซะสนาม
สวัสดีครับผมแจ๊คนะครับก็พบกับพวกเราอีกแล้วในรายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนามนะครับผม
สวัสดีครับ พี่แจ๊คแซะสนามเหมือนเดิมนะครับผม
ครับก็คู่ที่เราแซะสนามกันไป
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เกมที่กูดิสันพาร์คเอเวอร์ตันพบกับแมนซิตี้ซึ่งผลปรากฏว่าแมนซิตี้
ครับ ครับผม ชนะไปครับผม
ก็ชนะไป3-2ครับถือว่าเป็นชนะที่สำคัญมาก
ครับ
และชัยชนะสำคัญเนี่ยคือส่งผลมาให้ลิเวอร์พูลเลยนะครับวันจันทร์ก็ทำได้แค่เสมอคริสตัลพาเลซ 3-3 จากที่นำก่อน
ครับผม ครับผมก็เลย
3-0 ด้วยนะ
ผมว่ามัน เป็นเรื่องไม่น่าที่จะเกิดขึ้น
ไม่น่าพลาด
มันช็อกนะครับ
ใช่ครับผมว่าตอนเกม 3-0 เนี่ยเล่นค่อนข้างดีแล้วพอมาโดน
โอ้โหดีมากครับ
คือ 3-0 เนี่ยแล้วทีมของโรเจอร์เนี่ยพยายามที่จะบุกพยายามที่ทำประตูแบบเอาประตูที่เสียไง
ครับ ต้องการที่จะตามประตูได้เสียของแมนซิตี้ให้ทัน
แมนซิตี้ใช่ครับก็คือมี แบบนักพากย์บอลคนหนึ่งชื่อดังคุณแจ็คกี้
คุณ
โพสต์ทวิตเตอร์เลยบอกขออีก 3 ลูก15
ครับ ว่า
นาที
จัดให้
จัดให้แต่
ใครจัดครับ
พาเลต
<laughs> เรียบร้อย
พาเลตจัดให้แทนนะครับลิเวอร์พูลใส่ไม่ได้ยิน
ครับ ไม่ได้ยิน
เสียงนี้อาจจะไม่ไปถึงโรเจอร์เสียงอาจจะไปถึงโทนี่โพลิสกุนซือของพาเลตแทนก็เลยจัดให้เลย
อ๋อ อ่า
3-3 ก็เลย
ถือว่า
เป็นสถานการณ์ที่แบบว่าทำให้ลิเวอร์พูลนั้นถือว่าเสียเปรียบมาก
<laughs> ครับ
นะครับตอนแรกก็เสียเปรียบแค่ประตูที่เสียแล้วตอนนี้เสียเปรียบคะแนนอีกนะครับผมแล้วก็เกมเมื่อวันพุธแมนซิตี้ก็ชนะแอสตันวิลล่าอีก 4-0 เรียกว่าตอนนี้ยิงหลักร้อยแล้ว
อ่า ใช่ครับ ครับผม 4-0 ครับโอ้โห
ยิง100 ลูกแล้วเรียบร้อยลิเวอร์พูลตอนนี้ยิง
ร้อยประตูแล้วครับ
99 ครับตอนนี้แมนซิตี้ยิง100แล้ว
ครับ
ก็ถือว่าฤดูกาลนี้เกมรุกของซิตี้ค่อนข้างดี
โอ้โห
นะครับผม และผลงานก็ถือว่าตอนนี้คือรอนัดสุดท้าย
สุดยอด ถ้าไม่พลาดอะไรก็
นะครับผม
น่าจะเป็นทางด้านของ
น่าจะเป็นแมนซิตี้ในแชมป์ถ้าไม่แพ้ถ้าซิตี้ไม่แพ้เวสต์แฮมและ
ครับ ครับ
ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลขึ้นมาเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะ
อ่าใช่ครับ
พอตอนนี้ห่าง2คะแนน
ยังมีหวังเล็ก
จะมีหวังอะไรแต่คือต้อง
ๆโอ้
พึ่ง ทีมของแซมอัลลาร์ไดซ์ที่หนึ่งเพราะเวสต์แฮมจะ
ครับ
ปาฏิหาริย์ต้องบอกอย่างนั้น้เลยเพราะว่าเล่นในบ้านซิตี้โอกาสพลาดนี่ยากจริง
โอ ย ได้จริงครับผม
นะครับผมครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดู11ผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือเป็นทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA
ครับผม
ซึ่ง PFA ได้คัดเลือกทีมยอดเยี่ยมมานะครับก็ดูว่ามีผู้เล่นหลายคนเลยที่ติดนะครับแล้วก็อาจจะตรงใจแฟนบอลบ้างไม่ตรงใจแฟนบอลบ้างนะครับเราจะมาดูในแต่ละตำแหน่งกัน
มี ครับผม
เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมในปีนี้ เป็นของปีเตอร์เช็คผู้รักษาประตูของเชลซีก็ถือว่า
อ่า ครับผม
โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา
ครับผม
แล้วก็เป็นผู้รักษาประตูที่ถือว่าไหนอยู่มานานแล้วนะ
ครับก็ฝีมือจริงๆครับมีมาได้รับบาดเจ็บช่วงครึ่งหลังนี้
เป็น ฝีมือจริงๆนะฮะ ครึ่งหนึ่ง ใช่ครับผม
ก็โอ้โหเลยทำให้ drop โดน drop ไปด้วยครับ
ใช่ครับในส่วนของกองหลังครับมี4คนครับเริ่มด้วยแบ็คขวาซิลวุสโคแมนจากเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าเป็นแบ็คขวาที่ถือว่าพัฒนาฝีเท้ามาได้ดีฤดูกาลนี้ครับถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของเอเวอร์ตันครับที่ช่วยให้เอเวอร์ตันเนี่ยอันดับที่5ของตารางอยู่ขณะนี้
อืม ครับ ครับ ครับ
แบ็คซ้ายนะครับเป็นลุคชอนี่เป็นแบ็คซ้ายดาวรุ่งของเซาแธมป์ตันอนาคตไกลนะครับผม
อืม
ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ถือว่าเป็นนักเตะที่เติมเกมรุกได้ดีและเกมรับก็ถือว่ายอดเยี่ยม
ครับ ครับ
นะครับเป็นแบ็กซ้ายแห่งอนาคตเลย
นี่ถือว่ามีหลายทีมนั้นก็สนใจเขาเหมือนกัน
ใช่ครับผมคาดว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้น่าจะไปอยู่ทีมใหญ่แหละ
อ่าครับ
เซาแธมป์ตันคงรั้งไม่ไหวแน่นอนเพราะว่ามีทีมใหญ่ยื่นในระดับ10 ล้านปอนด์10 ล้านปอนด์นะครับ
หลายทีมด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเชลซีลิเวอร์พูลครับแมนยูเนี่ย
ครับ
ผมอยากได้ลุคชอมากเหมือนเป็นแกเรตเบลคนใหม่เลย
เจ๋งเจ๋งตัวนี้ครับ
ใช่ครับส่วนมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับคนแรกคือเวซองคอมพานีจากแมนซิตี้แหมก็ถือว่าถ้าวัดจากทั้งฤดูกาลคอมพานีถือว่าเป็น
อืม
เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของแมนซิตี้นะครับผมแม้จะมี พลาดนิดหน่อย
พลาดพลาดพลาดนิดหน่อย
จำได้ใช่ไหมก็คือนัดลิเวอร์พูล
ใช่ครับมีนิดหน่อย
ที่ยิงที่สกัดไม่ดีแล้วก็ฟิลิปเป้คูตินโญ่ยิงเข้าไป
ใช่ครับก็
นะครับผม แต่ก็ถือว่าในช่วงถ้านับฟอร์มช่วงทั้งฤดูกาลเนี่ยคอมพานีถือว่าเป็นกำลังหลักที่ดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับผม
นะครับส่วนอีกคนนึงเป็นกองหลังจากเชลซีแกรี่เคฮิลนะครับผมถือว่าเป็นกองหลังที่ถือว่า
อืม
เล่นได้ดีนะครับทั้งเกมรุกและเกมรับโดยเฉพาะการเข้าไปช่วยทีมในลูกเตะมุมแล้วก็สามารถทำประตูได้นะครับเป็นนักเตะที่ถือว่า
ครับ
น่าสนใจนะครับและเป็นกำลังหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้
ครับ
นะครับผมมาดูที่กองกลางกันบ้างครับกองกลางนี่จะมี4คน คนแรกครับเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลสตีเวนเจอร์ราร์ด
ครับพี่เจอครับ
ปีนี้ก็ถือว่ากลับมาฟอร์มเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหครับถือว่า
แล้วก็โดยเฉพาะการวางบอลนะครับการวางบอลจากแดนกลางไปสู่ข้างหน้าแล้วก็การเปิดบอลจากด้านข้าง
ครับ
ทำให้นักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างลุยส์ ซัวเรส เอเนส สเตอร์ริดจ์เนี่ยมีพื้นที่นะครับแล้วก็ทำประตูได้เยอะถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญเลย
ครับ
นะครับถ้าไม่รวมนัดที่เชลซีแพ้
อ่า
นัดที่แพ้เชลซี
อาจจะเป็นลูกฝันร้ายของเขาตลอดทั้งชีวิตนะผมเรียกว่าตลอดชีวิตของเขาได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับถ้าคือลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์เพราะว่านัดนี้เนี่ยก็ถือว่านะเจอหลาร์ดผมว่าคงคิดหนักเหมือนกัน
ครับ ครับโอ้โหน่าสงสารเขาเหมือนกัน
นะครับแต่ ถ้าฤดูกาลเนี่ยคือ เขาเป็นนักเตะที่ถือว่าช่วยทีมได้เยอะ
ครับ
คอยกระตุ้นลูกทีมเป็นกัปตันทีมที่ผมคิดว่า นะยอดเยี่ยมอ่ะ
ยังมีประโยชน์อยู่ครับเจอหลาร์ดเนี่ย
คือคุณนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนพลาดเนี่ยเขาไม่เคยซ้ำเติมนะเขาเป็นช่วยกระตุ้น
ครับ
ถือว่าเป็นกัปตันทีมที่ถือว่าดี
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าน่าเสียดายถ้าเขาไม่ได้แชมป์
ครับ
นะครับหลังจากฤดูกาลนี้ก็คือ มาดูที่คนต่อมาครับเป็นอดัมลาลาน่าจากเซาแธมป์ตัน
อ่าโอ้เหมือนกันนะ
คนนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับเป็นกองกลาง 25 ปีเป็นเล่นปีกแล้วก็เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางได้ก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่น่าจะมีชื่อติดทีมไปเล่นฟุตบอลโลก
ครับ น่า
ทีมชาติอังกฤษนะครับเพราะว่าเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ครับผม โดดเด่นมากครับ
ใช่ครับผมมาดูที่ปีกซ้ายเอเดนอาซาของเชลซี
อืม ครับผม
แน่นอนครับว่าคนนี้ว่าเป็นนักเตะที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ตอนอยู่ที่ลีกเอิงก็เล่นได้ค่อนข้างดีที่เชลซีนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ทำประตูได้เยอะแล้วก็เลี้ยงทางซ้ายเนี่ยถือว่าสุดยอด
ครับ ครับไม่เพียงแค่เป็นกำลังหลักของเชลซีนะครับยังเป็นทีมชาติ
เบลเยียม
โอ้โหยังขาดเขาไม่ได้นะ
ใช่ครับตอนนี้เบลเยียมเนี่ยถือว่าเป็นมีนักเตะที่ดีๆเยอะมูซ่าเดมเบเล่นะครับโรโมเลกาคูโอ้โหถือว่ามาหากินอังกฤษหมดเลยนักเตะเบลเยียมดีๆเฟลนี่ก็ถือว่า
ครับ แล้วก็ ครับเฟเรนี่ด้วยป่ะฮะ
ปีนี้คงไม่พร้อมเท่าไหร่นะฮะถือว่าเจ็บบ่อยนะฮะ
<laughs> ไม่พร้อมนะฮะ ครับผม
แล้วก็อีกคนนึงคนนี้เป็นพูดไม่ได้เลย ว่าที่แชมป์หรือเปล่าทีมแชมป์ยาย่าตูเล่โอ้โหถือว่าเป็นปีทองของเขาเลย
อ่า ครับ
โดยเฉพาะการขึ้นไปสอดถ้วยกองหน้าเนี่ยเราสามารถทำประตูได้เยอะ
ครับ
ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้อาจจะยิงจุดโทษเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยเขาเป็นกองกลางที่สามารถเก็บบอลได้นะครับผมแล้วก็ช่วยในแดนกลางได้เป็นอย่างดี
อ่า อ่า ยิงไกลดีด้วยเพื่อเรียกว่ามีเขาคนเดียวเท่ากับมี3คน
ยิงไกลดีด้วย ใช่ครับผมก็คือแบบจับบอลได้บังบอลได้ 2-3 คนเลยเพราะตัวใหญ่มากนะครับผมมาดูที่กองหน้ามาจากลิเวอร์พูลสองคนเลย
ใช่ครับ โอ้โหยอมรับครับ
ลุยส์โซเลสนะครับดาวซัลโวตอนนี้ก็ยิงไปแล้ว31ลูกเพื่อนของเขาคือเดนิส
ใช่ครับ
สเตอร์ริดจ์ยิงไป21ลูกรวมกันนี่52ประตู
ครับผม โอ้โหเยอะนะ
ลิเวอร์พูลยิง99ลูกใช่ไหมฮะในฤดูกาลแต่2คนนี้ยิงไป52แล้วก็เกินครึ่ง
เกิน 50%แล้ว
ใช่ครับผมถือว่าก็คือว่าเป็นนักเตะที่ดีทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับผมน่าจะ
ครับ ครับผม
เล่นนัดสุดท้ายอย่างมีความหวังอยู่นะอย่างแม้ว่าแมนซิตี้อาจจะมีโอกาสได้แชมป์มากกว่าก็ตามนะครับผมนี่ก็คือผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับของที่
ครับ ครับผม
PFA ทีมยอดเยี่ยมนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ตรงสเปคแหละก็คือแฟนบอลก็คงจะ
ครับ
รู้นะครับว่านักเตะเหล่านี้ก็คือทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ใช่ครับผมก็
ผลงานดีจริงๆครับ
ไม่มีนักเตะแมนยูเลย
ก็ ผมว่า อาจจะมีผิดพลาดก็ตรงเนี้ยไม่มีแมนยู
ถ้าคิดว่าแมนยูจะติดนี่คงจะติดที่ใครครับ
ผมว่าก็คู่กับโซเลสนะครับดานนี่เวลเบกครับ
โซเลส โอ้ แหมถ้าโซเลสถ้าเป็นนี่ไปติดผมว่าโคโลโตเล่ของลิเวอร์พูลต้องติดด้วย
ผมว่า ติดกองหน้าหรือติดกองหลัง
โคโลโตเล่น่าจะติดกองหลังเลย
<laughs> อ๋อติดกองหลัง
น่าจะคู่กับคอมพานีหรือเปล่า นะครับผมก็ถือว่า
อ๋อถ้าเวลเบกได้ โคโลตูเล่ก็น่าจะได้
ใช่ครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นทีมยอดแย่แล้วหรือเปล่านะ
แล้วสมมุติว่าอันนี้เป็นทีมยอดเยี่ยมแล้วถ้าเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีพรีเมียร์ลีกนั้นเลือกใครสำหรับฤดูกาลนี้
<laughs> ครับ ผมให้แบนเนอร์โรเจอร์กัน
โรเจอร์นะ
ผมว่าโอ้โหผมว่าปีนี้เขาสุดๆอะ
ลิเวอร์พูลนะเป็น
ยอมผมยอมครับ
เพราะว่าได้ทั้งผลงานแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็เล่นถือว่าประทับใจนะฮะ
ครับผม
ผมก็สนับสนุนกับคอนโรเจอร์เหมือนกันว่าน่าจะเป็นกุนซือที่น่าจะได้รับรางวัล
ครับผม
ยอดเยี่ยมของปีของพรีเมียร์ลีกนะครับผม
ครับผม ครับก็มาดูตารางอันดับล่าสุดก่อนที่จะลงเล่นนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับผม
ฤดูกาลใช่ครับผมก็
ก็ทั้ง20ทีมนี้ก็แข่ง
37นัดแล้ว
37นัดเท่ากันแล้วก็มาวัดกันว่านัดที่38นั้นจะแข่งในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคมครับ
ใช่เหลือ ใช่ครับแต่พร้อมกัน10คู่เลยนะครับ
ครับก็มาดูกันที่อันดับแรกครับผมที่1นั้นก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมมี83คะแนนครับที่2ลิเวอร์พูลครับมี81คะแนนครับที่3เชลซีครับ
ครับผม ตารางก่อนนะฮะ
มี79คะแนนที่4อาร์เซนอลน่าจะลอยลำนะครับน่าจะได้ไปยูฟ่าอย่างแน่นอนแล้ว
ครับ
ก็มี76คะแนนครับเอเวอร์ตันตามมาติดๆ69คะแนนครับงั้นขอโดดไปอันดับที่17ครับก็เป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชมี36คะแนนนอริสอันดับที่18มี33คะแนนครับอันดับที่19ฟูแล่ม31คะแนนอันดับที่20คาร์ดิฟ30คะแนนก็หมายความว่าได้ทีมที่ตกชั้นไปแล้ว
น่าจะ แม้จะไม่เป็นทางการครับแต่ดูแล้วนอริชน่าจะสมมติว่าประตูที่เสียเนี่ยตามทางด้าน
เวสต์บรอมวิช
เวสต์บรอมอยู่ถึง 17ลูก
ครับต่อให้เวสต์บรอมวิชแพ้
ใช่ครับ
นอริชชนะก็ไม่สามารถที่จะตามประตูได้เสียได้
คงจะยากมากคือต้องชนะกลับกัน17ลูกเลย
โอ้โห
ยิง10ลูกแล้วต้องเสีย7ลูกก็คงความยากครับส่วนทีมที่จะเลื่อนชั้นมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้แล้ว 2ทีมก็คือทีมแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพก็คือเลสเตอร์ซิตี้
ทำไม่ได้ฮะ ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ทีมรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพก็คือเบิร์นลีย์ซึ่งว่า2ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่เคยมาเล่นในพรีเมียร์แล้วแหละแล้วก็ตกไปนานพอสมควรแล้วก็จะได้กลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับมาดูที่โปรแกรมการแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผมในวันที่
ครับ ครับผม
11 พฤษภาคมซึ่งจะเตะพร้อมกัน 3 ทุ่มนะครับพบกัน4คู่ เริ่มด้วยครับคู่แรกครับคาร์ดิฟซิตี้ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีครับฟูลแลมครับจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซฮาวซิตี้นะครับผมจะพบกับเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลครับจะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนอริชซิตี้ครับจะพบกับอาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตันครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมซันเดอร์แลนด์จะพบกับสวอนซีซิตี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจะพบกับแอสตันวิลล่าและคู่สุดท้ายครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้ครับ
ครับ ครับผมคู่ที่เราจะแซะสนามนะฮะก็มีด้วยกันวันนี้ครับ2คู่นะครับ
สองคู่จะเป็นแมนซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลจะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่ง2คู่เนี่ยจะมีผลต่อการลุ้นแชมป์นะครับผมเราก็จะมาแซะสนามกันว่า2คู่เนี่ยผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
พบกับ ครับ ครับผม
ครับผมก็เราจะมาดูคู่ที่เราจะแซะสนามนะครับ2คู่เราจะไปดูคู่แรกกันก่อนแมนซิตี้นะครับจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเราจะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ผลงานล่าสุดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการเล่นในบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 4-0 ครับ ทำให้โอกาสเป็นแชมป์เนี่ยถือว่าสดใสอย่างมากโดยเกมที่จะพบกับเวสต์แฮมในนี้นะครับก็จะไม่สามารถใช้งานผู้เล่นตัวสำคัญอย่างเจซุสนาบาและก็เซจูอากูเรโอนะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บซึ่งก็คงไม่น่าจะฟิตทันในนัดนี้โดยเกมนี้แมนซิตี้เนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นล่าสุดครับลงสนามทั้งหมดโดยนะในแดนหน้าน่าจะมีดาวิดซิบายาตูเล่เอดูเซโกและซามินัสซี่นะครับลงสนามเป็นตัวจริงส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผลงานล่าสุดเนี่ยทำผลงานได้ดีครับลงเล่นในบ้านเอาชนะสเปอร์ได้2-0 โดยเกมเนี่ยก็ถือว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับโดยเชื่อว่ากุนซือแซมอลาไดผู้จัดการทีมเนี่ยน่าจะส่งแอนดี้คาโรมลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็คิวโนแลนเนี่ย มีกำลังเสริมส่วนด้านริมเส้นเนี่ยจะเป็นโมฮัมเหม็ดเปียเม่กับสจวตดาวนิงครับลงเล่น
ครับก็มาดูทางด้านของ Head to Head นะครับแมนซิตี้นั้นชนะถึง4ครับเสมอ1โดยนัดแรกนั้นก็แมนซิตี้บุกไปเสมอกับเวสต์แฮมครับ 1-1 แล้วก็กลับมาเล่นที่บ้านครับแมนซิตี้ชนะ 2-1 ครับผมจากนั้นก็ไปเล่นถึงบ้านเวสต์แฮมครับแมนซิตี้ก็บุกไปเอาชนะ 3-1 ครับแล้วก็กลับมาเล่นที่บ้านของแมนซิตี้ใหม่อีกก็ชนะไปถึง 6-0 เลยทีเดียวโดยนัดล่าสุดนั้นเวสต์แฮมนั้นเปิดบ้านพ่ายกับแมนซิตี้ถึง 3-0 ครับผม
ใช่ครับในส่วนของล่าสุดที่เจอกันเนี่ยจะเป็นในศึกฟุตบอลลีกคัพนะครับรอบรองชนะเลิศก็แมนซิตี้ก็ถือว่าเข้ารอบได้อย่างสบายนะครับผมเกมที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ผมว่าคงเป็นเกมที่
ครับ ครับผม อ่า
เป็นแมนซิตี้นะน่าจะเปิดเกมบุกเพราะว่าอย่างน้อยคือคงจะไม่มาเล่นเพื่อเสมอ
ครับผม ใช่ครับ
เพราะถ้าแม้เสมอจะเป็นแชมป์เนี่ยแต่คงเล่นเพื่อยิงประตูดีกว่านะครับเพื่อสบายใจ
นี่ตัว อย่างนั้น
โดยเกมนี้เชื่อว่าแมนซิตี้คงจะเล่น เหมือนกับแอสตันวิลล่าคือเน้นการครองบอลแล้วก็จ่ายบอลทะลุช่องนะซึ่งทำได้ดีในเกมนัดล่าสุดที่ชนะแอสตันวิลล่า
ครับ ครับ
โดยเฉพาะซาบาเลต้าเนี่ยถือว่าเป็น
โอ้โห โดดเด่นนะ
แบ็คที่ค่อนข้างที่จะเติมได้ดีในนัดล่าสุดนะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยแน่นอนครับ
ครับ
การทางการเล่นของแซมอาราไดเนี่ยจะเล่น direct บอลก็คือการเล่นลูกกาอากาศ
ครับ
ซึ่งจุดเนี้ยเควินโนแลนแล้วก็เอ็ดดี้คอโลเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
เป็นนักเตะที่สูงใหญ่อยู่แล้ว
สูงด้วยครับ
น่าจะสามารถกดดันกองหลังของซิตี้ซึ่งมักจะมีปัญหาในการเล่นลูกโด่ง
ครับ
โดยเฉพาะการที่กองหลังซิตี้ในการใช้แบ็คเข้ามาช่วยเซนเตอร์เนี่ย จะกระโดดสูงไม่เท่ากับกองหน้ามืออาชีพนะครับอย่างคาโลเนี่ยแน่นอนว่าสูงกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ โอ้โหตัวเขาสูงครับ
นะก็ถือว่าอาราไดน่าจะเน้นการเจาะทางด้านริมเส้น
เปิดอย่างเดียวเลย
เปิดเข้ามาแล้วก็ ใช้จังหวะสูงโด่งหรือไม่ก็การเปิดยาวจากผู้รักษาประตูขึ้นมาแล้วก็ให้มงเช็ดหรือว่ามงชง
ครับ ครับ
เพื่อจะกดดันแมนซิตี้นะครับผมซึ่งผมดูแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกไม่ใช่เกมง่ายของซิตี้แน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ต้องดูว่าแซมอาราไดจะมีแท็กติกอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่ามาในการเล่นเจอกับ
อืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนแมนซิตี้ก็น่าจะใช้รูปแบบเดิมครับก็คือการนวดไปเรื่อยๆการส่งบอลต่อบอลไปเพื่อหาช่องโดยกองหลังของเวสต์แฮมเนี่ยก็คือมีจุดอ่อนเหมือนกันก็คือค่อนข้างช้า
อืม อืม ครับ
นะครับเอดิเซโก้หรือว่านักเตะอย่างดิซิบาเนี่ยมีความคล่องตัวสูงก็น่าจะเจาะแผงหลังของเวสต์แฮมได้บ้าง
ถ้าพลาดนิดนึงก็ทะลุช่องเรียบร้อย
ใช่ครับผมแล้วก็เกมนี้ก็คือว่าแมนซิตี้ก็ไม่น่าจะกดดันมากนะครับเพราะว่าเสมอก็ได้แชมป์แล้ว
ครับผม
นะครับผมเราจะมาดูที่คู่ที่2กันครับผมเป็นเกมที่สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลนะครับผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม เราจะมาดูความพร้อมล่าสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับผม
ครับ
ลิเวอร์พูลครับทำโอกาสลุ้นแชมป์เป็นรองแมนซิตี้ไปเลยครับหลังจากนั้นล่าสุดเนี่ยเสมอกับคริสตัลพาเลซ 3-3 ทั้งที่นำไปแล้ว 3-0 นะครับผม
ครับ
โดยเกมนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะใช้ชุดเล่นชุดเดียวครับสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าทีมค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับได้เสียผู้เล่นที่ถือว่าดีที่สุดครับ โดยกองหน้ายังจะเป็นหลุยส์โซเลสแล้วก็แดนนี่สเตอร์ริดจ์ครับที่จะลงเล่นเป็นกองหน้าคู่กัน
ฮะ
มาดูทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างครับสัปดาห์ที่แล้วก็ลบฝันร้ายได้สักที
ครับ
นะครับมากลับมาชนะคาร์ดิฟซิตี้ 3-0 ในบ้านครับหลังจากโหนัดล่าสุดก่อนหน้านี้แพ้รวดเลย
อืม แพ้ครับ
นะครับผมโดยเกมนี้ก็ยังจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างปาปิสเดมบาซิเซ่ นะครับเอวิเดซันตอนครับกองหลังเซมี่อเมลบี้ครับกองกลางแล้วก็ไลอันเทเลอร์กองหลังนะครับโดยเกมนี้อลันพาดีก็น่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมนะครับโดยมีโรอิเลมี่ครับ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสมูซาซิโซโก้และชิคเทโอเต้ครับลงเล่นเป็นแกนหลักของทีมเช่นเดิมครับ
ครับก็มาดูทางด้านของ head to head ของทางด้านลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลครับก็ลิเวอร์พูลนั้นชนะ2เสมอ2แพ้1ครับก็ถือว่าโอ้โหทางด้านของนิวคาสเซิลก็ยังดูสูสีแต่ทางด้านของลิเวอร์พูลดูดีกว่า
ครับ ใช่ครับผม
ครับก็มาดูผลงาน5นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเปิดบ้านครับชนะ 3-1 ครับแล้วก็นิวคาสเซิล ชนะ 2-0 ครับแล้วก็เป็นเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลอีกก็เสมอกันครับแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลถึงโอ้โห 6-0 ทีเดียวโหยิงเยอะมากครับ
ครับ
โดยนัดล่าสุดนั้นเป็นนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 ครับ
ครับผมก็เกมคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมผมมองว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายของลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยมีจุดเด่นการที่คือการเล่นเกม speed ของเกมเนี่ยค่อนข้างเร็วในช่วง 20 นาทีแรกทำให้ทีมคู่แข่งที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนลิเวอร์พูลยิงช่วงแรก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วลิเวอร์พูลจะไปแผ่วปลายเพราะว่าการใช้ speed ของเกมในการเล่นเกมในช่วงแรกเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยหรือช่วงท้ายเกมเนี่ยจะมีปัญหาในการไล่ตามผู้เล่น
ความฟิตอาจจะไม่พร้อม
ใช่ครับผม ลิเวอร์พูลเนี่ยคือจะมีจุดเด่นในช่วงนี้ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ตอนนี้หาจุดเด่นไม่เจอเลยนะครับก็ถือว่าตอนนี้ทีมค่อนข้างที่จะไม่มีจุดเด่นอะไรขึ้นมาทีมของอลันพาดิวตอนนี้ถือว่าทีมกำลังตกต่ำเลยนะครับเพราะว่ามีปัญหาทั้งในระดับเกี่ยวกับบอร์ดบริหารประธานสโมสรก็โดนแฟนบอลเนี่ยไล่รวมถึงผู้จัดการทีมก็อาจจะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ
มีปัญหาด้วยครับ ครับ ครับ
นิวคาสเซิลเนี่ยมีปัญหาอยู่ที่2เซนเตอร์ฮาล์ฟคือโคโลชินี่วิลเลียมสันเนี่ยค่อนข้างช้าในการเจอกองหน้าอย่างโซเลสสเตอร์ลิเนี่ย
ครับ โอ้โห
มีปัญหาแน่นอนนะครับ
ครับ
และผลงานในการเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยนิวคาสเซิลไม่ดีเลย
อื
นะครับผมก็ถือว่ามาทีไรเจอลิเวอร์พูลชนะไม่พอถล่มอีกต่างหากนะครับผม
ม โอ้ใช่เลย
โดยเฉพาะการที่ลิเวอร์พูลมีกองหน้าเร็วๆอย่างโซเลสแล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยน่าจะกดดันนิวคาสเซิลได้ดีและเชื่อว่าเกมนี้3คะแนนไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลเท่าไหร่
ครับ
ครับผม
ครับเราก็เข้าสู่ช่วงของการแซะสนามนะครับโดยแขกรับเชิญวันนี้ครับก็ยังเป็นคุณโอเอครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถือว่ายังมีโอกาสที่ลุ้นแชมป์อยู่
มีแชมป์อยู่
ถึงอาจจะดูเล็กน้อยแต่ก็ยังมีโอกาส
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็
ลุ้นอยู่นัดสุดท้าย
เนาะ
แล้วสุดท้ายเสียงดังหน่อยครับแบบ
ไม่มีเรี่ยวแรงพูด
มีดังหน่อยแล้วจะได้ฮึกเหิมไงฮะ
โอ้โหแมตช์ล่าสุดทำผมอึ้งไปเลยครับ
ทำไมครับ
โอ้โหแทบจะช็อก
แทบช็อกแทบช็อกตอนนี้ก็คือเสียยศแล้วจ่าฝูงไม่มีแล้ว
เล่น เสีย
เยอะไปแล้ว
เสียเป็น
เรียกจ่าฝูงลิเวอร์พูลไม่ได้แล้ว
เรียกได้แค่
รองจ่าฝูงไง
ลองไอ้ลองพอ
ท่านรองนะครับผม
ไม่เป็นไร รองก็พอ
ครับวันนี้คุณโอ้ยมาเราก็จะมาคุยกันก่อนนะฮะก่อนที่จะแซะสนาม
มีคำถามนิดหน่อยครับ
คุณโอ้ยว่าผลพอใจกับทีมลิเวอร์พูลผลงานฤดูกาลนี้ไหม
อ๋อก็ถือว่าเกินคาดครับหวังแค่ที่สี่แต่ดันไปได้ที่สอง
เห็นคาด
นี
ก็ไม่เป็นไร
แต่ก่อ่นยังบอกว่าอย่าดันได้ที่2นี่ต้องบอกว่ายังไม่จบเลยมีโอกาสลุ้นแชมป์
<laughs> ยังไม่จบ
ครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่
คงยากแล้วอ่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นี่แชมป์แล้วไม่ใช่เหรอพูดไปแชมป์แล้วไม่ใช่เหรอไม่พูดถึงที่สองนะ
อ๋อ งั้นผมพูดเล่นๆ
อ๋อไม่ได้นะโอ้เล่น
ครับผมก็ถือว่าพอใจนะฤดูกาลนี้
เออ
ครับ
แล้วคุณ
เออ
โอ้ยคิดว่าผู้เล่นคนไหนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยที่ปีนี้ทำผลงานได้ดีที่สุด
อ๋อคงเป็นหลุยส์ซัวเรสครับดีที่สุดแล้ว
หรือโซเลส
ยิงคนเดียว31ลูกครับ
อ่า
ยิงไปได้ไง
แล้วกัปตันเจิดเราล่ะฮะ
อ๋ออันนี้ก็ถ้าไม่ลื่นนัดนั้นผมไม่ดีสุดเลย <laughs> แซงหน้าซัวเรสเลยถ้าไม่ลื่นนะ
<laughs> ก็คือปีนี้ถือว่าโซเลสนะค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ
ครับ
ช่วยทีมแล้วก็เป็นแกนหลักดี
เล่นดีมาก
แล้ว
ก็คือ
ครับ
ผมให้โคโลตูเล่นะ
โอ้โหยิง
เล่นดีนะยิง
ฝ่ายเดียวกันเนี่ย
เอายิงด้วยนะ
<laughs> โอ้โห
<laughs> ยิงซะ
ยิงเข้าคนตัวเองเนี่ยนะครับ
ครับผม
ยิงซะลำบากเลยนะยิงอย่างนี้
ครับผมแล้วก็คุณโอ้ยเนี่ยคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลใหม่เนี่ยอยากจะให้ทีมเนี่ยเสริมทัพคนไหนหรือว่า
อืม
แล้วก็อยากจะให้ผู้เล่นคนไหนเนี่ยปรับปรุงบ้างอะไรเนี่ย
อ๋อเอาเสริมทัพกัน
ผมขอออกตัวก่อนนะเวลเวกไม่ขายเวลเวกไม่ขายเวลเวกไม่ขาย
เอาเวลเบกเหรอ
ครับ
โอ้ยซื้อก็ไม่มีใครซื้ออยู่แล้ว โอ้โห
ครับ
ครับผมอยากได้ใครครับ
เอาสามตัวก่อนเลยครับตัวหลักขอเป็น ลาลานาแล้วกันครับ
ลาลานา
นี่อะไรไม่ยอม
ครับ เอ้ย
ซาแธมป์ตันนะฮะ
เอาสั้นๆครับส่วนตัวรุกก็ขอเป็น อิสโก้อีกคนนึง้
โอ อิสโก้มาดริด
ของแอตมาดริดของเรอัลมาดริดครับ
จะมาไหม มาไหม
ฮะ
มาไหม
ทุ่มไปเลย40 ล้านเนี่ยต้องมาแน่
ทุ่ม นะ
แล้วใครอีกครับผม
อีกคนนึงขอเป็นกองหลังแล้วกันเป็น คอนเทาเลยแล้วกัน
คอนเทาคือแบ
เรอัลมาดริดเหมือนกันครับแบ็คซ้ายครับเอามาเสริม
็กซ้ายหรือเปล่า เอ้าฟานาแกนน่ะเล่นดีนะ
ฟาราแกนไปอยู่ฝั่งขวาไงเกน
แล้วเกนจอห์นสันน่ะ
เออ
ออกไป <laughs> ไปสำรองไว้
เกนจอห์นสัน
เฮ้ยเกนจอห์นสันเล่นดีนะ
บ่อน้ำมันเลย
คนจอห์นสันนี่
ดียังไง
เขาเติมนะเขาวิ่งขึ้นลงนะ
เกมลุกเขาดีมาก
แล้วเกม ลุกดีเกมรับอ่ะรั่ว
อ่ะเกม
อ๋อ
เลย
รับก็ต้องมีคนมาช่วยเขาสิเพราะว่าเกมลุกเขาหูวิ่งสุดวิ่งสุด
แล้วลงไม่ทัน
อ่ะเขาลงไม่ทันก็ต้องมีตัวอื่นเข้ามาช่วยเขา
ครึ่งเดียว มันไม่ได้ไง
ผมว่าเขาเล่นดีด้วยนะเกนจอห์นสันเนี่ย
อาจจะเป็นแบ็คที่เติมมากเกินไป
ครับ
ใช่เติมจน
ในมุมมองของคุณโอเอ
ลืมเกมรับเลย
ก็คือเอาคนเทามาดีกว่าคนเทาก็บุกเหมือนกันนะ
เน้นลุก ครับ เอาแต่เขาลงทันไง
อ๋อ
เกมมันเกมโต้กลับของอีกฝั่งมันไปเร็วเหมือนกันนะเขาจะคงไม่วิ่งกด
อืม นั่นแหละ
speed 99มาตามมาทันอย่างนั้นหรอกเพราะจริงๆทั้งทีมมันก็ต้องช่วยกันโดยส่วนตัวผมว่าเกนจอห์นสันดี
อืม เขาไปบุ กไปแล้วเสียบอลไงแล้วโดนตัด
อ๋อ
เรียบร้อยเลย
โอ้อันนี้
<laughs> ส่วนใหญ่เสียจากเขาไง
อ๋อโอเคฮะ
อ๋อครับผมก็คือ3 ตัวนี้คืออดัมลาน่าอิสโก้
นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ทำเข่า
เฟิร์นเทา
ครับ
มุมมองผมเนี่ยผมว่าที่ยากสุดคืออิสโก้นะ
โจ
อิสโก้ผมว่า
แพงไง
น่าจะแพงเพราะว่ามาฤดูกาล
แพงด้วย
ครับ
แรกด้วยแต่แน่นอนว่าอิสโก้ไม่ค่อยได้ลงกับมาดริด
ครับ
ก็มีโอกาสแต่ต้องรู้ว่าลิเวอร์พูลเงินถึงเปล่า
แต่ว่าเรื่องการทุ่มเงิน40 ล้านผมว่ามันจะเป็นการเสียเปล่าถือว่าเราไปซื้ออะไรอีกได้ถึงสองสามตัวเลยนะเนี่ยราคาเนี้ย
เอาดีๆไปเลยไง
ดีๆถ้ามาพรีเมียร์ลีกแล้วเล่นไม่ดีทำไงคุณเสียเลยนะ 40 ล้านเนี่ย
อืมโอ้ยแต่ลีกสเปนนี่ส่วนใหญ่มาแล้วลุ่งไงมาอังกฤษยาย่าตูเล่อย่างเงี้ยอยู่บาร์ซ่าขายมา
มาแล้วลุง
ตอนแรกเขาอยู่ไหนครับ
อยู่บาร์ซ่าไงยาย่าตูเล่อย่างเงี้ย
ตอน อยู่บาร์ซ่าอยู่ไหน
อยู่ทีมอะไรจำไม่ได้ไง
อาร์เซนอลหรือเปล่า
ยาย่านะไม่ใช่ตัวโคโลนะ
เออ เออโคโลนะ
ยายาตูเล่นี่
<laughs> ยาย่ามาบาจากบาร์ซ่ามาแมนซีโอ้โหเป็นมหาเทพเลย
แล้วก่อนให้อยู่บาร์ซ่ารู้จะอยู่โมนาโกมาก่อนนะ
โมนาโก
โมนาโก
ครับอยู่โมนาโก
อืม
ก็เล่นดี
เล่นดีแล้ว
ตอนนี้ก็สุดยอดเลยนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่โอ้ครบเครื่องนะ
ก็มา เป็นเทพเลย โอ้โหเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของแห่งปีด้วยอืมใช่
ค่าเหนื่อยก็แพงด้วย ค่าเหนื่อยแพงที่สุดเลยนะตัวนี้
อืมเก่งจริง
นะครับผมแล้วก็คุณโอเอมองว่าเป้าหมายเนี่ยในฤดูกาลหน้าเนี่ยอยากให้ลิเวอร์พูลไปถึงขนาดไหนบ้างในพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีกอ่ะสองตัว
อ๋อพรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกัน
อืม
ขอให้ลุ้นแชมป์เหมือนเดิมครับพรีเมียร์ลีก
เป็นแชมป์เหมือนเดิมพรีเมียร์ลีกก็คือติด
ครับติดหนึ่งในสี่กันด้วยเอาไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อน
1ใน 4 แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นไง
ครับ
ตกรอบแรก
อยากจะเข้ารอบถึงลึกไหน
เอารอบรองก็พอครับ
รอบรองโอ้
โอ้ยผมว่าเอารอบแรกก่อน
<laughs> รอบแรก
คุณถึง
ชิวๆรอบแรกอะ
ผมว่าไปช็อตรอบแรกก่อนดีกว่า
โอ้ย
คุณล่อไปรอบรองคุณจะไปเจอกับใคร
แน่นอน เอาเจอบาร์ซ่ามาดริดไปเลย
โหต้อง ผมคิดว่า
คุณเข้าไปเจอกับแมนยูทำไง
นะ
แมนยูได้ไปเหรอแหม
เอาไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ไปแล้ว
โอ้แมนยูไม่ได้ไป
ผมว่า
เปลี่ยนกันบ้าง
ถ้าลิเวอร์พูลเข้ารอบรองจริงตอนนั้นพอถึงเข้ารองปุ๊บก็ต้องหวังแชมป์แล้ว
อ่านแชมป์แล้ว
ครับต้องหวัง
ต้องหวังแชมป์แล้ว
แต่ผม
ต้อง
ข้ามไปเรื่อย
ว่าก็ได้แค่หวังตั้งแต่รอบแรกพอ
ใช่อะ
ๆแต่รอบแรกก็ต้องดูนะว่าอยู่ในสายแข็งเปล่า
อ่า
สายแข็งก็ซวย
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมวางอันดับที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ
ไป
เออเป็น
อ๋อ
ไม่สองก็น่าจะสาม
ล้าอะไรถือว่าวางมือกับถ้วยนี้ไปนานแล้วกี่ปีแล้วโอ้โห
นะครับผม
อืม
นับโอ้ยผมก็ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้ว
ก็แค่4-5 ปีเอง
น่าจะเป็นยุคของลาฟานะฮะ
ไม่นานเท่าไหร่ เรา
ปลายยุคลาฟา นะครับผมก็
เออ
ไป
กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะสร้างสีสันนะ
ครับ
เออ
ก็คืออีกทีมหนึ่งก็มีทีมที่เป็นแชมเปี้ยนลีกคือลิเวอร์พูล
ครับ
อาร์เซนอล
อืม
แมนซิตี้แล้วก็เชลซี
เชลซี
ครับผม
ก็มีแมนยูที่
หลุดไป
วันนี้หลุดไป
เปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูลขึ้นมาแทน
คิดว่าเขาไปสร้างทีมก่อน ตอนนี้ก็สร้างทีมใหม่
สร้างทีมสร้างไวๆแล้วกัน
ผมว่าทีมพอได้แต่ผู้จัดการทีมยังไม่ได้เลยว่ะ
เอาอีกแล้วโทษมอยอีกแล้วมอยออกกิ๊กมาคุมก็แพ้เหมือนกันเหรอ
แล้วเป็นยังไงครับผลงานของเขาดูเป็นแมนยูขึ้นมาเขาอาจจะแพ้ให้กับทางด้านของแมวดำซันเดอร์แลนด์เพื่อต้องการที่ให้ซันเดอร์แลนด์นั้นไม่ตกชั้น
เอ้า เออแพ้แมวดำ โอ้โห
ผมถือว่าช่วยๆกัน
แพ้เพื่อ
ที่จริงเขาช่วยเวสต์บาวกับจอห์นโอเชีย
อ๋อช่วยเป็นเบา
จะเอาเรดบาวกับ โอเชีย
ทีมเก่าไง
เพราะว่าซันเดอร์แลนด์ตกชั้นไป
โอ้
เออ
บางทีแบบแมนยูต้องไปซื้อคืน
คนกันเอง
อ๋อซื้อคืนด้วย
จะซื้อคืนทำไมล่ะครับไม่เอาแล้ว
ก็เขาอาจจะช่วยเวสต์บาวจอห์นโอเชียเพราะอดีตนักเตะแมนยูไง
อ๋อ
ถ้าทีมนักเตะทีมคนเก่าของตัวเองตกต่ำเป็นเล่นแชมเปี้ยนชิพนะ
ได้เรา
อันนี้ยอมไม่ได้ก็ต้องแพ้ไป
เห็นใจกันเห็นใจกันอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงไรกิ๊ก
แล้ว
เลยส่งไอ้ชื่อยังไปไง
อ่า
ไอ้ยังไรไง
ยังไร
เอาลงไป
แล้วเป็นไง
แม่งหลับหูหลับตาเปิด แม่
จับบอลเท่าไหร่ครับไม่ต้องมองคนนะฮะ
โยนยาว
ฮะ
จับบอลมองลูกบอลแล้วก็เตะเลย
ครับ
เปิดไปเลยนะ
เอาตรงข้ามงง
หลังข้ามงง
มึงไม่มองเพื่อนเลยเหรอ ฮะ
นู่นเล็งอัศจรรย์นู่น
นี่อาจารย์
หัวกระบาลคนดู
แล้วเปิดบอลนี่บางทีก็
entertain เนี่ย
นะเปิดบอลก็เปิดไปหาผู้ คนดู
คนดูผู้รักษาประตูขอบคุณ
หรือไม่ก็เปิดไปให้ไปทุ่มใหม่
ทุ่มใหม่
คือไม่เอาเปรียบเลย
เอาลงมาทำไม
โอ้โห
นี่ต้องการเอามาลงให้กับทางด้านซันเดอร์แลนด์นั้นยิงไง
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอ๊ะคุณไม่รู้ตรงจุดเนี้ย ฮะ
เพิ่งรู้วันนี้แหละ
รู้นะเคลียร์นะปัญหาเนี้ย
รู้แล้วครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแซะสนามกัน
โอเค
ครับก็แต่สนามเลยคุณโอเอครับสองคู่ครับ
เลยคุณแมท
อืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด
ครับผม
คู่นี้ผมให้คุณโอเอฟันธงก่อน
โอ้ แมนซีก่อนใช่ไหม
แมนซิตี้กับเวสต์แฮมครับ
ซี่เวนแฮม
โอ้โหเปิดบ้านก็ดูแล้วแมนซีน่าจะ ชนะไปแบบไม่ยากอ่ะ
ไม่ยากเลยเหรอ
สอง สองเม็ดอ่ะต้องมีอ่ะ
เวสต์แฮมมีคาร์โลโนแลนนะ
นี่คุณหมายความว่าคุณ
ดูแล้ว
ไม่ลุ้นแชมป์ไม่เอาแล้ว
คิดว่า
ดูแล้วตู้ไม่ไหวแล้ว
ยาก
ยากแล้วครับเสมอเขาก็ได้แชมป์อยู่ดี
คือ เสมอได้แชมป์คือต้องพึ่งปาฏิหาริย์ก็คือแพ้ก็คือคาร์โลหม่งเข้าปุ๊บ
แต่ดูแล้วในบ้านด้วย ครับปาฏิหาริย์อย่างเดียว อ่าแผนรถบัส
กองหลังเวสต์แฮมลงไปหมดเลย
<laughs> มาเลยเนี่ย11 คนยืนเรียงเลย
แล้ว
บางทีแบบคาร์โลอาจจะหม่งเข้าตัวเองก็ได้เฮ้ย
โอ้โหหมงเข้าตัวเลย
บอกว่าลิเวอร์พูลไล่เขาออกมานี่นะ
เออมีส่วน
แบบ แบบปั้นไม่ได้ไงแบบบางทีอาจจะแค้นทีมเก่าหรือเปล่า
<laughs> ประมาณนั้น
แต่ผมว่ามืออาชีพยังไงก็นะเต็มที่นะ
ครับเขาเต็ม
ครับ
ไม่มีอยู่แล้ว
ที่อยู่แล้ว
ไม่มีอยู่แล้วผม
แล้วตัวสกอร์ฮะคุณโอเอคู่นี้
สัก2-0ครับแมนซิตี้ชนะ
อันนี้ชนะ 2-0
2-0นะ แล้วคุณพลนะครับคู่นี้
ผมว่าแมนซิตี้ก็ไม่น่าพลาดนะ
นะ
เล่นในบ้านแล้วก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างเป็นใจ
ครับผม
น่าจะชนะระดับ 2-0 แหละ
2-0
เราเห็นด้วยกับคุณโอเอ
ครับส่วนผมนั้นก็ให้ทางด้านแมนซิตี้นั้นชนะครับ 3-1
3-1 ให้ไปทำอีกสักลูกหนึ่งด้วย
ครับก็แบบ ลูกหนึ่งถือว่าปลอบใจ
จริง
<laughs> ขอบใจฮะ
เพราะว่าถ้ายิงเยอะไปอาจจะมีพลาดนะบุกอย่างเดียวอาจจะมีพลาดบ้าง
อืม
ก็ถือว่าให้ 3-1 ไป
ครับผม
ครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูล พบกับนิวคาสเซิล เกมนี้คุณโอเอคิดว่าไงฮะ
ก็ไม่น่าพลาดเหมือนกัน
นิวคาสเซิลไม่น่าพลาด
นิวเนี่ยนะเขาไม่มีอะไรจะเหลือแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรให้เหลือแล้ว
<laughs> เขาคงไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
เขาไม่เอาอะไรแล้วก็คงจะ
<laughs> โดนตามสูตร <laughs> นั่นแหละ
คิดว่าจะยิงเยอะไหมนัดนี้
ยิงเยอะเหมือนกัน3 เม็ดเลย
เฮ้ย 3 เม็ดเลย
3-0
ครับ3-0เลยแล้วกัน
ก็คือว่า
ก็ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิล 3-0 คุณเห็นว่านิวคาสเซิลนี่แพ้รวดมาตั้งกี่นัดนี้คุณคิดว่าเขาจะไม่กลับมาเขาเพิ่งกลับมานะ
ครับ 3 <laughs> เพิ่งชนะนัดล่าสุด
ชนะคาร์ดิฟนะ
อืม
แล้วนัดนี้คุณคิดว่าเขาจะกินคุณจะกินเขาง่ายๆเหรอ
โอ้ยสบายอยู่แล้ว
3-0 เลยเหรอ
<laughs> อ่า
โอเคครับแล้วส่วนคุณขุนพล
ผมก็มองว่าลิเวอร์พูลนะมีแรงจูงใจ อาจจะเล่นนัดสุดท้ายเพื่อแฟนบอลด้วยนะนัดสุดท้ายที่สนามแอนฟิลด์ด้วยก่อนปิดฤดูกาลก็น่าจะปิดท้ายด้วย ให้แฟนบอลมีความสุข
มีความสุข
แม้จะไม่ได้แชมป์แต่แฟนบอล
ครับ
happy อ่ะนะ
ครับผม
ก็น่าจะชนะขาดแหละผมว่าหลังนิวคาสเซิลมีปัญหาจริงๆน่าจะแบบ
ครับ
3-1 หรือไม่ก็ 4-0 เลย
4-0เลยตกลง
เยอะ
<laughs> เพราะว่านิ
เอา
เลย
วคาสเซิลดูแล้ว ไม่ไหวอะตอนนี้
ตกลงคุณขุนพลเอาสกอร์แบบ ฟันเลยได้ไหมแซะไปเลยแซะไปเลย
น่าจะประมาณ 3-0
3-0 นะ 3-0 ส่วนผมนั้นก็ให้ทางด้านของลิเวอร์พูลว่าเขา ยังไงเกมนั้นนี้เขาก็ต้องชนะเผื่อไว้ก่อนชนะเผื่อไว้ก่อนถึงจะเป็นความหวังเล็กๆผมให้เขา
ชนะเผื่อไว้ก่อน
2-0 พอ
2-0 ก็นิ่มๆ
ศูนย์
2-0 นิ่มๆนะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับบิ๊กแจ๊ะทาง YouTube Channel YouTube บิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook บิ๊กแจ๊ะแซะสนามเหมือนกันครับส่วนเทปที่มีปัญหานั้นเราก็จะพยายามอัพให้ทีหลังครับเพราะว่ามีปัญหาถึง2เทปเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ครับก็ติดโทษแบนยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็เราจะคอยอัพให้นะครับผม
ครับผม
สำหรับพวกเราครับทั้งวันนี้นะฮะทั้ง3คนนั้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกับพวกเราใหม่ในรายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนา
สนา
มสวัสดีคร
ม สวัสดีครับ
ับ